ก็สวัสดี เพื่อนๆนะครับ เพื่อนช่างพี่ๆช่างนะครับ แล้วก็คนใช้รถเชฟโรเลตนะครับ วันนี้มีรถมาอีกแล้วนะครับ ก็คือ เปลี่ยนสายพานไทมิ่งของ เชฟ cruze 1.8 นะครับ มีพี่ๆหลายท่านถามมานะครับ ก็ พอดีมีโอกาสรถเข้าซ่อม เปลี่ยนสายพานไทมิ่งพอดีนะครับ ก็เลยจะ ถ่ายให้เพื่อนๆหรือ พี่ๆช่างดูนะครับว่าการตั้งมาร์ค สายพานไทมิ่งมันต้องใช้อะไรบ้าง มันตั้งยังไงได้นะครับ มันมีวิธี ตั้งแบบ ไม่ต้องใช้เครื่องมือไหมนะครับ มันตั้งยากหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ก็พอดีมีรถเข้ามาพอดี <coughs> เห็นพี่ๆหลายท่านถามว่า มันตั้งยังไงมัน ตั้งยากไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้เป็น cruze 1.8 นะครับ 1.8 รถปี 2012 นะครับ ก็ เข้ามาแก้ปัญหาระบบไฟโชว์นะครับ ไฟโชว์เกี่ยวกับเรื่องเซ็นเซอร์ของระบบไทมิ่งนะครับ ก็เลยเสนอเปลี่ยน ชุดไทมิ่งไปด้วยเลยนะครับ เพราะว่ารถ อยู่ประมาณ120,000แล้วนะครับ ถ้าจะให้ดี ถ้าเปลี่ยนสายพานของศูนย์ก็แนะนำเปลี่ยนอยู่ที่ 100,000 กิโลเมตรนะครับ ให้เปลี่ยนออกนะครับ เพราะว่าถ้า รถมีปัญหา สายพานขาด หรือตัวลูกรอกลูกปืนแตกนะครับ มันสามารถทำให้เครื่องพังได้นะครับ วาล์วอาจจะคดไม่มีกำลังอัดสตาร์ทไม่ติดขับต่อไปไม่ได้นะครับ เป็นอันตรายอย่างยิ่งนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆเปลี่ยน ตามระยะด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยว ไปติดตามชมกันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่ามันเปลี่ยนยังไง โอเคครับ ก็นี่นะครับเป็นรถ เชฟ cruze นะครับเชฟ cruze 1.8 นะครับ ของลูกค้ามาแก้ระบบไฟโชว์นะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนไทมิ่งนะครับ ก็เลยจะให้เพื่อนๆดูว่าวิธีตั้งยังไงนะครับ ก็นี่นะครับตัวล็อกไทมิ่งข้างหลังนะครับ คือตัวนี้จะล็อกตัวแคมนะครับ นี่ครับ ล็อกท้ายแคมนะครับ เพราะว่าหัวเฟืองกับ ตัว แคมนะครับ มันสามารถแยกกันได้ มันไม่มีลิ่มนะครับ ถ้าเราถอดเราต้องล็อก ข้างหลังไว้แบบนี้นะครับ ถอดหรือฝาครอบวาล์วถอดหรือออกให้เจอ ตัวแคมแบบนี้นะครับ <coughs> แล้วข้างหน้านะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ นี่นะครับตัวล็อกไทมิ่งนะครับ มันจะมีล็อกเฟืองข้างซ้ายกับข้างขวานะครับไอตัว mark ก็จะนี่ครับมันจะมีจุด ข้างซ้ายจะเป็นจุดใหญ่ๆนะครับ ข้างขวาจะเป็นจุดเล็กๆนะครับเราต้องสังเกตดูนะครับมันจะล็อกประมาณนี้ เวลาเราตั้งไทมิ่งเราต้องถอดปุ๊บล็อกตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ ล็อกตัวหน้ากับตัวหลังนี่คือตัวหน้านะครับ ส่วนเครื่องมือพิเศษใคร สนใจหรือ อยากได้ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวจะชี้เป้าให้นะครับ ก็ ตัวที่จะเปลี่ยนก็คือ นี่นะครับมันจะมีสายพานกับตัวตึงสายพานนะครับส่วนมาข้างล่างนะครับมาข้างล่างปกติจะเป็น ตัวสอดตัว ข้อเหวี่ยงนะครับ แต่ถ้าเราไม่สอดนะครับเราเอาวิธีง่ายให้เราดู mark ตัวนี้นะครับนี่มันจะเป็นลูกศรหันขึ้นนะครับให้มันตรงกับขีดที่อยู่ ตัวเฟืองนะครับ เฟืองเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับเห็นไหมครับที่เป็นลูกศรขึ้นแล้วก็ มีขีดตรงเฟืองนะครับให้มันตรงกันนะครับไอ้ตัวนี้ นี่คือล็อกข้างล่างนะครับล็อกตัวเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ พอเราล็อกเสร็จนี่นะครับตัวบนก็ล็อกแล้วนะครับ <coughs> พอล็อกเสร็จแบบนี้แล้วเราก็ถอดตัวสายพานได้เลยนะครับ เปลี่ยนชุดไทมิ่งก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถอดให้ดูนะครับเดี๋ยวถอดก่อน เวลาถอดแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ขั้นตอนแรกก็ทำการถอดตัวลูกรอกตัวตึงสายพานนะครับ เป็นตัว บล็อกดอกจันนะครับ <coughs> ก็ทำการถอดออกเลยนะครับ เพราะว่าเราล็อกข้างหลังแล้วนะครับล็อกข้างหน้าแล้วข้างล่างก็ mark ตรงแล้วนะครับ ไอ้ตัวนี้จะไม่มีการล็อกนะครับมันจะเป็น ลูกรอก auto นะครับ เป็นหกเหลี่ยมเบอร์6ใช้ปรับตั้งนะครับ แล้วก็ให้มันตั้ง auto เลยนะครับ <coughs> ถอดเลือกเลยนะครับก็ถอดสายพานนะครับ <coughs> แล้วก็มีลูกดอกตัวตามตัวหนึ่งนะครับนี่ครับ ถอดออกเลยนี่จาระบีมันออกแล้วครับลูกปืนมันจะแตกแล้ว ถ้าจาระบีออกหมดก็คือ มีโอกาสที่ลูกปืนจะแตกนะครับ <coughs> ก็ดึงสายพานออกมาเลยนะครับตัวเก่านะครับ มันเป็นสายพานตัวเก่า ก็ดูสภาพร้าวแล้วนะครับ เบอร์สายพาน
เปลี่ยน
ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับ จะเป็นสายพานของ เอซิดิโก้นะครับที่เราใช้ ถอดออกแล้ว <coughs> ตัวใหม่ที่เราจะเปลี่ยนใส่นะครับ จะมีตัวตึงสายพาน แล้วก็ตัวตาม นะครับตัวตามสายพาน แล้วก็สายพานไทมิ่งนะครับ นี่ครับเพื่อนๆอยากรู้เบอร์นะครับ จะเป็น 40802 คูณ 24 มิลลิเมตรนะครับ <coughs> นี่คือเบอร์สายพานนะครับ ก็ประกอบเข้าไปก่อนเลยนะครับมันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับของไอ ตัวตึงสายพานนะครับเราอย่าเพิ่งไปดึงออกให้เราประกอบเข้าไปก่อนนะครับ พอประกอบเสร็จแล้วพวกสายพานใส่เรียบร้อยแล้วเราค่อยไปดึงออกอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะง่ายต่อตอนที่เราประกอบสายพานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ประกอบเข้าไปเลย <coughs> ก็ทำคนเดียวก็จะ ช้าๆหน่อยนะครับให้เพื่อนๆดูให้จบนะครับมันจะมีเทคนิคการใส่ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดนะครับว่าวิธีใส่จะได้ใส่ให้ถูกต้องไม่มี เกิดความเสียหายจาก
บ่โฟกัสว่ะ
การใส่สายพานหรือการตั้งไทมิ่งนะครับ มันจะได้ ปลอดภัยกับเรานะครับไม่เสียเวลารอบหรือรอบสองนะครับ
โฟกัส
ก็ขันให้แน่นแน่นแน่นพอดีมือครับผม อย่าเป็นแน่นมาก
เดี๋ยวแตะให้
นี่ตัวตามนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลย ก็ใส่ตัวตามไปครับขันพอแน่นมือพอครับผม <coughs> ก็ใครอยากรู้เรื่องอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมจะได้ทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆดูนะครับ สายพานไทมิ่งใส่เข้าไปเลย ระวังข้างล่างมันเลื่อนนะครับ เราต้องดูบ่อยๆนะครับ เราจะไล่จาก ฝั่งขวามือ นะครับ ใส่ตัวล่างเสร็จแล้วก็ไล่จาก ลูกรอกตัวตามนะครับ ขวามือขึ้นมาบนเฟืองนะครับ <coughs> ก็ใส่ไล่มานะครับ จากขวามือ ไล่ไปให้สายพานมันตึงนะครับ ไล่กลับมาให้สายพานตึง แล้วก็ไปคล้องที่ตัวตึงสายพานนะครับ ตัวตึงสายพานไทมิ่งนะครับ ที่เป็นออโต้นะครับ ที่เขาล็อกไว้นะครับ มันจะใส่ ได้ดึงใส่อยู่นิดนึงครับ เพราะว่าเขาล็อกไว้แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ <coughs> นี่นะครับ มันก็จะใส่ง่ายๆแบบนี้นะครับ ข้างบนให้ตึง ด้านข้างให้ตึงนะครับ จำไว้เลยนะครับ สำหรับผมนะครับ ผมจะไล่จาก ฝั่งขวา ใส่สายพานจากฝั่งขวา แล้วก็มาจบที่ตัวตึงสายพานไทมิ่งนะครับ ทุกรุ่นนะครับ ถ้าเป็นเชฟผมจะทำแบบนี้หมดนะครับ ผมว่ามันใส่ง่ายนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนใส่ยังไงก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ดึงสลักระเบิดออกนะครับ ตึ๊บ นี่ มันก็จะตึงนะครับ ทุกอย่างก็จะตึง นี่ตัวสลักตัวเล็กๆตัวเดียวนะครับ ดึงออกแล้วโยนทิ้งไปไกลๆนะครับ อย่ามาใกล้ตัวสายพานนะครับ เดี๋ยวไปติดอยู่ข้างใน เดี๋ยวมีปัญหาอีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การตั้งสายพานไทมิ่งนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก็โอเคครับ จบไปแล้วนะครับ การตั้งสายพานไทมิ่งของเชฟคูดนะครับ เชฟคูดจะใช้ได้หมดเลยครับ เราดูเครื่องก็คือเป็นเครื่อง 1.8 ไม่ว่าจะปี 2011 2012 13 นะครับ 14 ใช้ได้หมดนะครับ การตั้งสายพานเหมือนกันหมดนะครับ เครื่องมือก็เป็นเครื่องมือตัวเครื่องมือพิเศษนะครับ ที่ผมใช้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้เครื่องมือพิเศษโอกาสพลาดมันเยอะนะครับ แล้วก็โอกาสที่จะได้รื้อรอบ2มีเยอะนะครับ ส่วนคนไหนที่เซียนๆหน่อย เคยใช้มีประสบการณ์เยอะหน่อยก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ผมจะใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามารับชม ช่างที่เข้ามารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิป ใหม่ๆออกมานะครับ ก็ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดแชร์ลงหน้า Facebook หน้าโซเชียลอะไรนะครับ แล้วก็ เพื่อจะได้ ให้เพื่อนๆคนอื่นๆเข้ามารับชมเหมือนกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ มีแค่นี้ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม แค่นี้แหละครับ